ครั้งที่สี่ร้อยสามสิบเอ็ด
อีกอาจารย์หนึ่งเขาบอกว่า เวลา คลอดออกมาเนี่ย ท่านบอกว่าเหมือนกับ ตกลงมาในเหวลึกนั่นนะฮะ ลักษณะนั้นน่ะก็เป็น ลักษณะ ของความทุกข์ ในขณะที่เกิดนะฮะ แล้วบางอาจารย์ก็อธิบายว่า ก็ขณะที่ปฏิสนธิอยู่ในครรภ์มารดานั่นน่ะ ต้องไปอยู่ในครรภ์มารดาถึงเก้าเดือนนะฮะ แล้วก็ จะ ไปไหนมาไหน ดิ้นรนอะไรอะไรก็ไม่ได้นะฮะคือขณะที่อยู่ในครรภ์มารดาเก้าเดือนนั่นน่ะ ลักษณะนั้นก็เป็นทุกข์นะฮะ แล้วบางอาจารย์ก็อธิบายว่า ขณะที่มารดาอุ้มท้องมันเก้าเดือนนั่นน่ะมันก็ ลักษณะของความเป็นทุกข์นะฮะ ทีนี้ผมมาคิดว่าเอก็ แต่ละอาจารย์แต่ละอาจารย์อธิบายกันก็ไม่ตรงกันทั้งนั้นนะฮะ แล้วผมก็มีความเห็นว่าเอ๊ะก็พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความเกิดเป็นทุกข์นะฮะ แต่พระพุทธเจ้าตรัสลอยๆว่าความเกิดเป็นทุกข์นะฮะก็ไม่ได้วงเล็บไม่ได้เจาะจงว่า ความเกิดในมนุษย์นี่เป็นทุกข์ แล้วผมก็มีความเห็นว่าเอ๊ะก็พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความเกิดเป็นทุกข์นะฮะ ก็ไม่ได้หมายถึงความเกิดในในมนุษยภูมิน่ะเป็นทุกข์ ก็คงจะหมายถึงไอ้ความเกิดใน เทวโลกนะฮะ ก็ต้อง ผมถือว่าจะต้องเข้า ในลักษณะนี้ด้วยก็มันก็เป็นความเกิดเหมือนกัน และผู้ที่เกิดเป็นเทวดานั่นแหละ ท่านก็ไม่ต้องไปร้องไห้แล้วท่านก็ไม่ได้ไป อยู่ในท้องของมารดาตั้งเก้าเดือน ลักษณะนี้ เราจะว่า เป็นทุกข์ได้ยังไง เพราะฉะนั้นความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บความตายเป็นทุกข์เนี่ยฮะเป็นชนะนี้ก็ ขออาจารย์กรุณาจงอธิบายว่ามันทุกข์ยังไงทุกข์เมื่อไหร่นะฮะช่วยอธิบายหน่อย
พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมะในมนุษยโลกนะคะ ด้วยเหตุนี้ ในที่ต่างๆในพระไตรปิฎกก็ได้ทรงแสดงเรื่องของความเกิดเป็นทุกข์ หลายนัยยะ ทุกประการที่ได้กล่าวมาแล้วมีปรากฏในพระไตรปิฎกทั้งสิ้น เมื่อทรงแสดงธรรมในมนุษยโลกก็ได้ทรงแสดงถึงความทุกข์ของการเกิดในครรภ์ของมารดาในมนุษยภูมิด้วย ซึ่งก็เป็นทุกข์ แต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นในมนุษย์หรือว่าในสวรรค์ในกำเนิดต่างๆ ทุกข์จริงๆก็คือขันธ์ห้าซึ่งมีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ เวลาที่มีการเกิดในมนุษย์ภูมิก็มีรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ซึ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป ในเทวโลกหรือในรูปพรหมภูมิก็มีขันธ์ห้าซึ่งเพราะการเกิดขึ้นของขันธ์ห้านั่นเอง เมื่อเกิดแล้วก็ตั้งอยู่ตลอดไปไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่เกิดแล้วดับจะสมมุติเรียกว่ามนุษย์หรือว่าเทวดาหรือว่าภพภูมิไหนก็ตาม สภาพธรรมะที่เกิดขึ้นและดับไปนั้นก็เป็นทุกข์ และก็ทรงจำแนกทุกข์ ตามภพภูมิต่างๆด้วย ถึงแม้ว่าในเทวภูมิจะไม่มีการนอนอยู่ในครรภ์ของมารดาซึ่งก็เป็นทุกข์ประการหนึ่ง แต่ว่าในภูมิของมนุษย์เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ทรงแสดงทุกข์ในการเกิดเป็นมนุษย์ไว้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นลักษณะของทุกข์ประการต่างๆซึ่งโดยสภาพตามความเป็นจริงแล้ว ก็คือขันธ์ห้านั่นเองเมื่อเกิดขึ้นเป็นทุกข์เพราะไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่ขันธ์ห้านั้นจะเกิดปรากฏในภพไหนภูมิไหนโดยสภาพอย่างไร ก็เป็นความทุกข์ในลักษณะของภพภูมินั้นๆนั่นเอง ยังมีข้อสงสัยไหมคะ และสำหรับในเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน ไม่ทราบท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่าคะ เพราะว่าประโยชน์ที่สุดของการฟังธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องชีวิตประจำวันนะคะประโยชน์ที่สุดจริงๆก็คือความเข้าใจถูกต้องในเรื่องการเจริญสติปัฏฐาน เมื่อมีความเข้าใจถูกต้องในเรื่องการเจริญสติปัฏฐานแล้ว ย่อมได้รับ รสของพระธรรมทุกขั้นมาเกื้อกูลกับสภาพของธรรมะที่เป็นจริงในชีวิตประจำวัน และสติก็สามารถที่จะระลึกรู้สภาพธรรมะนั้นๆตามความเป็นจริง ไม่ผิดจากความเป็นจริง ถ้ารู้ผิดจากความเป็นจริง จะละการยึดถือสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเกิดขึ้นในขณะนี้ไม่ได้ เพราะเหตุว่าไปรู้อื่นผิดจากปกติชีวิตจริงตามความเป็นจริง และจิตใจของแต่ละคนเนี่ยค่ะก็ละเอียดเหลือเกิน ถ้าไม่รู้จิตใจของตัวเองตามความเป็นจริง จะไม่สามารถที่จะดับกิเลสหรือละกิเลสได้เลย การที่จะดับกิเลสได้นะคะต้องเป็นผู้ที่ตรงจริงๆต่อสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ในคราวก่อนก็เป็นเรื่องของอาชีวัฏฐมกศีล ซึ่งเป็นการเว้น กายทุจริตสาม วจีทุจริตสี่ ซึ่งมีอาชีวะเป็นเหตุ และสำหรับกายทุจริตสามก็ได้กล่าวไปแล้วนะคะ วจีทุจริตสามก็ได้กล่าวไปแล้ว คือมุสาวาท ปิสุนาวาจา ผรุสวาจา วันนี้ก็จะขอกล่าวถึง สัมผัปปลาปะวาจา คือการกล่าวคำเพ้อเจ้อไม่เป็นประโยชน์ ซึ่งท่านผู้ฟังก็จะได้ทราบแล้วนะคะ ทีนี้ว่าแต่ละท่านเนี่ยค่ะ มีกิเลสมากน้อยแค่ไหน วันนี้กายกรรม ไม่มีทุจริตใช่ไหมคะ ปาณาติบาตไม่มี อทินนาทานไม่มี กาเมสุมิจฉาจารไม่มี แล้ววาจาล่ะคะ วันนี้เป็นยังไงมั่ง นี่คือชีวิตจริง ที่แสดงให้เห็นถึงกิเลสที่มาก หนาแน่น และก็เหนียวแน่นเหลือเกิน กายกรรมไม่มีจริงนะคะ แต่พูดเนี่ยค่ะ พูดอยู่เสมอ และก็ควรที่จะได้เริ่มระลึกรู้ว่าคำพูดแสดงให้เห็นถึงความหนาแน่นของกิเลสมากน้อยเพียงไร มุสาวาทไม่มี ปิสุนาวาจาไม่มี ผรุสวาจาวันนี้ก็อาจจะยังไม่มี แต่สัมผัปปลาปะวาจา คำพูดเพ้อเจ้อซึ่งไม่เป็นประโยชน์เลย วันนี้มีหรือเปล่า เพราะว่าปกติเนี่ยค่ะ ทุกคนมักจะพูดและก็พูดมากจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะได้เห็นกิเลสซึ่งเป็นปัจจัยให้พูด กิเลสเนี่ยค่ะ เป็นปัจจัยให้กระทำกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ ไม่ใช่เพียงแต่นึกคิดเท่านั้นนะคะ ขอให้ทราบว่า กว่าจะพูดแต่ละครั้งแต่ละคำแต่ละเรื่อง ต้องมีจิตประเภทนั้นๆ เป็นปัจจัยทำให้วาจานั้นๆเกิดขึ้น แต่ทุกคนทุกวันเนี่ยนะคะ ยังไม่ทราบเลยใช่ไหมคะ ว่าสัมผัปปลาปะวาจานั้นนะคะ เป็นยังไงมากหรือน้อยแค่ไหน แล้วก็เป็นเครื่องวัดแสดงให้เห็นถึงกิเลสที่มีอยู่ในจิตใจของตนเองจริงๆ ถ้าไม่มีกิเลสสัมผัปปลาปะวาจาเนี่ยค่ะ ออกมาไม่ได้เลย แต่ที่ออกมาแล้วมากหรือน้อยเป็นชีวิตจริงๆ ก็ควรที่จะได้ทราบถึงความจริง ว่ากิเลสทั้งหลายที่จะดับให้หมดเป็นสมุจเฉท ยากสักแค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังศึกษาธรรมะโดยละเอียดนะคะ ก็จะเห็นกิเลสมาก ซึ่งก็เป็นการดีที่จะไม่ประมาทกิเลส ไม่อย่างนั้นบางท่านคิดว่าเรื่องของการดับกิเลสเป็นเรื่องง่าย เป็นเรื่องที่จะกระทำได้ โดยรวดเร็ว โดยไม่ยาก สำหรับเรื่องของสัมผัปปลาปะวาจา ก็ควรที่จะได้ทราบว่าได้แก่วาจาเช่นไร ข้อความในอังคุตรนิกายจตุกานิบาต ทุจริตวรรคที่สามข้อสองร้อยยี่สิบเอ็ด มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย วจีทุจริตสี่อย่างนี้ สี่อย่างเป็นไฉนคือ คำเท็จหนึ่ง คำส่อเสียดหนึ่ง คำหยาบหนึ่ง คำเพ้อเจ้อหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย วจีทุจริตสี่อย่างนี้แล ดูกระภิกษุทั้งหลาย วจีสุจริตสี่อย่างนี้ สี่อย่างเป็นไฉนคือ คำจริงหนึ่ง คำไม่ส่อเสียดหนึ่ง คำอ่อนหวานหนึ่ง คำพอประมาณหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย วจีสุจริตสี่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็ทราบความหมายของสัมผัปปลาปะวาจาได้นะคะได้แก่คำเพ้อเจ้อเป็นวจีทุจริต แต่ถ้าเป็นวจีสุจริตแล้วได้แก่คำพูดพอประมาณ ซึ่งคำพูดพอประมาณเนี่ยค่ะ ต้องไม่ใช่อกุศลด้วย แล้วก็ต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ด้วย ไม่ใช่ว่าท่านไม่พูดมากเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไม่พูดมากเวลาพูดเป็นอกุศลแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์ อย่างบางท่านเนี่ยค่ะอาจจะไม่ช่างพูดนะคะ แต่ถึงเวลาพูดก็ยังเป็นอกุศลและก็เป็นคำพูดที่ไม่เป็นประโยชน์อยู่นั่นเอง ก็ยังคงเป็นสัมผัปปลาปะวาจา แต่ถ้าเป็นวจีสุจริตคำพูดนั้นต้องเป็นคำพูดที่พอประมาณแล้วก็ต้องไม่ใช่อกุศลคือต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ ข้อความเรื่องของสัมผัปปลาปะวาจาในพระไตรปิฎกมีมาก ซึ่งจะขอกล่าวถึง บางประการ ในอังคุตรนิกายทศกนิบาตจุนทสูตร ข้อหนึ่งร้อยหกสิบห้า มีข้อความว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณสวนมะม่วง ของนายจุนทะกัมมารบุตรใกล้เมืองปาวา ครั้งนั้นแลนายจุนทะกัมมารบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับนายจุนทะกัมมารบุตรว่า ดูกระจุนทะ ท่านชอบใจความสะอาดของใครหนอ นายจุนทะกัมมารบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญ พราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิ ผู้ถือเต้าน้ำ สวมพวงมาลัยสาหร่ายบำเรอไฟ ลงน้ำเป็นวัด ย่อมบัญญัติความสะอาดไว้ ข้าพระองค์ชอบใจความสะอาดของพราหมณ์พวกนั้น แต่ละท่านที่เป็นครูอาจารย์เนี่ยนะคะก็มีลัทธิมีคำสอนต่างๆกัน ก่อนที่พระผู้มีพระภาคจะทรงแสดงธรรม ก็ได้ทรงตรัสถามความคิดความเห็นความเชื่อความเข้าใจของบุคคลที่พระองค์ทรงแสดงธรรมก่อนว่าผู้นั้นมีความคิดอย่างไร มีความเข้าใจมีความเห็นที่ถูกผิดอย่างไร เพื่อที่จะได้ทรงแสดงธรรมะเกื้อกูลอุปการะแก้ความเห็นผิดของบุคคลนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระจุนทะ ก็พวกพราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิผู้ถือเต้าน้ำ สวมพวงมาลัยสาหร่ายบำเรอไฟลงน้ำเป็นวัด ย่อมบัญญัติความสะอาดไว้อย่างไรเล่า นายจุนทะกัมมารบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาส พวกพราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิผู้ถือเต้าน้ำสวมพวงมาลัยสาหร่ายบำเรอไฟ ลงน้ำเป็นวัด ย่อมชักชวนสาวกทั้งหลายอย่างนี้ว่า มาเถิดบุรุษผู้เจริญ ท่านลุกขึ้นจากที่นอนแต่เช้าตรู่ พึงจับต้องแผ่นดิน ถ้าไม่จับต้องแผ่นดินพึงจับต้องโคมัยสด ถ้าไม่จับต้องโคมัยสดพึงจับต้องหญ้าเขียวสด ถ้าไม่จับต้องหญ้าเขียวสดพึงบำเรอไฟ ถ้าไม่บำเรอไฟพึงประนมอัญชลีนอบน้อมพระอาทิตย์ ถ้าไม่ประนมอัญชลีนอบน้อมพระอาทิตย์พึงลงน้ำสามครั้ง ทั้งเวลาเย็นเวลาเช้าดังนี้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญ พวกพราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิผู้ถือเต้าน้ำสวมพวงมาลัยสาหร่ายบำเรอไฟลงน้ำเป็นวัด ย่อมบัญญัติความสะอาดอย่างนี้แล ข้าพระองค์ชอบใจความสะอาดของพราหมณ์พวกนี้ ก่อนที่ท่านผู้ฟังจะสนใจศึกษาพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเนี่ยนะคะท่านผู้ฟังก็คงจะมีครูอาจารย์ มามากมายหลายท่าน ก็แล้วแต่ว่าครูอาจารย์ก่อนๆนั้นจะแสดงว่าทำยังไง ท่านถึงจะได้ความสุขความสบายความเจริญในชาตินี้ แต่เมื่อท่านยังไม่ได้ศึกษาพระธรรมเรื่องเหตุและผลที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโดยละเอียด ท่านก็อาจจะมีพฤติกรรมหรือว่ามีการกระทำที่ท่านเข้าใจว่า ถ้าทำอย่างนั้นแล้วก็จะเป็นสิริมงคลหรือว่าจะนำความสุขความเจริญมาให้ เคยทำอะไรบ้างไหมคะ ที่เชื่อว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วก็จะได้รับความสุขความเจริญ เคยเลยคะ มากไหมคะหลายอย่างหรือเปล่าคะค่ะก็แล้วแต่แต่ละท่านนะคะ แต่ว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนั้นทรงแสดงถึงเหตุอันแท้จริงและผลอันแท้จริง เมื่อเหตุนั้นๆกระทำแล้วก็จะทำให้เกิดผลนั้นๆได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระจุนทะ พวกพราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิผู้ถือเต้าน้ำสวมพวงมาลัยสาหร่ายบำเรอไฟ ลงน้ำเป็นวัด ย่อมบัญญัติความสะอาดโดยประการอื่น ส่วนความสะอาดในวินัยของพระอริยะย่อมมีโดยประการอื่น สำหรับความสะอาด ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนั้น ไม่เหมือนกับความสะอาดที่พวกพราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิบัญญัติไว้ นายจุนทกัมมารบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญ ก็ความสะอาดในวินัยของพระอริยะย่อมมีอย่างไรเล่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญขอประทานพระวโรกาส ความสะอาดในวินัยของพระอริยะมีอยู่ด้วยประการใด ขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วยประการนั้นเถิด ท่านผู้ฟังพอจะเดาได้ไหมคะว่าพระผู้มีพระภาคจะทรงแสดงธรรมเรื่องความสะอาดอย่างไร ไม่พ้นจาก กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม ความสะอาดจริงๆ ก็ต้องเว้นจากกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตนั่นจึงจะชื่อว่าสะอาด แต่ถ้าจะสะอาดโดยประการอื่นแต่ยังคงมีกายทุจริตมีวจีทุจริต มีมุสาวาทมีปิสุนาวาจามีผรุสวาจามีสัมผัปปลาปะวาจา ก็จะชื่อว่าสะอาดไม่ได้ แต่ที่จะให้สะอาดจริงๆถ้าท่านผู้ใดต้องการความสะอาด ก็คือต้องเว้นจากกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงแสดงความไม่สะอาดทางกายสามความไม่สะอาดทางวาจาสี่ความไม่สะอาดทางใจสามซึ่งเป็นกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่มโนทุจริตสามซึ่งเป็นอกุศลกรรมบทสิบ และพระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงแสดงความสะอาดทางกายสาม ความสะอาดทางวาจาสี่ ความสะอาดทางใจสาม ซึ่งเป็นกุศลกรรมบทสิบ สำหรับสัมผัปปลาปะวาจา พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เป็นผู้พูดเพ้อเจ้อ คือ กล่าวไม่ถูกกาละ กล่าวไม่จริง กล่าวไม่อิงอรรถะ ไม่อิงธรรมะ ไม่อิงวินัย กล่าววาจาไม่มีหลักฐาน ไม่มีที่อ้าง ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ โดยกาละไม่ควร เนี่ยค่ะ ที่ท่านผู้ฟังจะได้ทราบ จะได้วินิจฉัยได้ถูกต้อง ว่าคำพูดอย่างไร เป็นสัมผัปปลาปะวาจา เป็นคำพูดที่เพ้อเจ้อ หรือไม่เพ้อเจ้อ สำหรับคำพูดที่เพ้อเจ้อคือ กล่าวไม่ถูกกาละ ไม่มีประโยชน์เลยนะคะ แต่ก็กล่าว และคำกล่าวนั้นเมื่อไม่เป็นประโยชน์ ก็คือเป็นคำพูดที่เพ้อเจ้อเสียแล้ว เพราะว่าขณะที่กล่าวนั้น ไม่ถูกกาละ กล่าวไม่จริง ดีไหมคะ แม้แต่เรื่องของธรรมะเนี่ยค่ะ ถ้าพูดไม่จริง เป็นแต่เพียงความคิดความเห็นความเข้าใจเอง การวินิจฉัยธรรมะเอง ด้วยความประมาท ซึ่งธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดมาก และก็เป็นเรื่องที่จริงถูกต้องตามเหตุผลตามสภาพธรรมะนั้นๆ แต่เพราะความประมาทผู้ฟัง อาจจะคิดว่าผู้ฟังไม่สามารถที่จะเข้าใจธรรมะที่ลึกซึ้งนั้นได้ หรือว่าประมาทธรรมะนั่นเอง ว่าธรรมะที่ลึกซึ้งนั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่ลึกซึ้ง เป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งใครๆก็สามารถที่จะคิดหรือตรึกหรือเข้าใจได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องศึกษาโดยละเอียด หรือว่าโดยไม่ต้องประพฤติปฏิบัติตามให้ประจักษ์แจ้งในสภาพธรรมะนั้นจริงๆ ถ้าเข้าใจอย่างนี้นะคะ คำพูดที่กล่าวมานั้นก็เพ้อเจ้อ เพราะเหตุว่ากล่าวไม่จริง และก็เป็นการประมาททั้งผู้ฟัง และก็เป็นการประมาททั้งธรรมะด้วย แม้แต่ในเรื่องของศีลนี่นะคะ บางท่านก็กล่าวว่า ทำไมถึงจะต้องแสดงธรรมะให้สูงเลิศจนถึงกับการรู้แจ้งอริยสัจธรรม ทำไมถึงไม่กล่าวเรื่องของศีลธรรมประจำวันที่จะให้คน สนใจประพฤติปฏิบัติตามเสียก่อน ที่กล่าวอย่างนี้นะคะ เพราะเหตุว่าไม่เข้าใจสภาพความลึกซึ้งของธรรมะ เพราะเหตุว่าผู้ที่จะสมบูรณ์ด้วยศีล สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตามศีลห้าบริสุทธิ์ได้จริงๆ ผู้นั้นต้องเป็นพระอริยเจ้า คือเป็นพระโสดาบันบุคคล เพราะเหตุว่าสภาพธรรมะทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์บุคคล ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา การกล่าวถึงศีลห้าโดยที่ไม่ได้แสดงธรรมะที่ลึกซึ้งให้ประพฤติปฏิบัติตามด้วย ย่อมไม่ได้ผล แต่ถ้าได้ศึกษาเรื่องของสภาพธรรมะโดยละเอียดในสภาพธรรมะที่เป็นอนัตตา และก็อบรมเจริญสติปัฏฐานด้วย ก็จะเห็นความหมายของ การที่พระผู้มีพระภาคทรงให้พุทธบริษัทรักษาศีลห้าเป็นนิจศีล เพื่อประโยชน์คือการเกื้อกูลแก่การขัดเกลากิเลส ที่จะดับกิเลสเป็นสมุจเฉทรู้แจ้งอริยสัจธรรม แล้วก็จะเป็นผู้ที่สมบูรณ์ในศีลห้าได้ แต่ถ้าเพียงกล่าวถึงศีลห้าโดยไม่ละเอียดไม่ลึกซึ้งนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดเห็นคุณประโยชน์ และก็อบรมขัดเกลาพร้อมการเจริญสติปัฏฐาน จนกระทั่งสามารถที่จะดับกิเลสและสมบูรณ์ในการรักษาศีลห้าได้จริงๆ ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ผู้พูดเพ้อเจ้อคือกล่าวไม่ถูกกาละ กล่าวไม่จริง